มาร่วมเปิดเผยความจริงกันไปกับดร.อนุรักษ์ ตั้งปณิธานนท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมุกดาหารพรรคเพื่อไทย ในประเด็นของบริษัท เอ็นเนอร์ยี่ เอิร์ธ จำกัดมหาชน ซึ่งทางผู้ถือหุ้น EARTH ก็ได้ร้องเรียนต่อท่านสสถึงปัญหาที่วงเงินสินเชื่อของ EARTH ถูกตัดโดยแบงก์กรุงไทยอย่างกระทันหัน ส่งผลให้ธุรกิจชะงักและไม่สามารถไปต่อได้หลังจากนี้ตามกฎหมายจะสามารถช่วยเหลือและเยียวยาเหล่าผู้ถือหุ้น ซึ่งเป็นประชาชนผู้เสียหายได้อย่างไรบ้าง มาติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
เขาไปให้ข่าวลักษณะว่าบริษัทนี้เนี่ยเอา เอา ไปเบิกเอาทำเอกสารไปเบิกเงินเท็จอะไรพวกนี้ผมดูหมดแล้วมันไม่มี มันไม่มีเพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าในรายงานการประชุมที่เขาจะตัดวงเงินในวันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยไม่มีไม่มีใครพูดเรื่องเรื่องที่เขาทำผิดอะไรเลยในหกข้อตามสัญญากู้เขาไปบอกว่าผมเนี่ยไปรับงานบริษัทนี้เพื่อมาพูดผมไปรับงานทำไมเพราะว่า เพราะว่าผู้เดือดร้อนทั้งหลายเนี่ยมาร้องเรียนผมโดยตรง แล้วก็ฟ้องกันเป็นกลุ่มเป็นพันๆคนและส่งตัวแทนมายื่นหนังสือกับผมเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ คน นะครับเป็นกลุ่มตอนนี้เขาฟ้องเป็นคดีกลุ่มก็มีหลายในคดีที่ผมพูดไว้ในการอภิปราย ฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าผมไม่รู้เรื่องผมเนี่ยไปรับงานมาแล้วก็ไอ้บริษัทนี้มันไปทำความเสียหายบริษัทนี้ไป เบิกเงินใช้เอกสารเท็จก่อนหน้านั้นมันไม่มีหลังก็ไม่มีเดี๋ยวนี้เขาก็ยืนยันผมก็ถามเขาว่าประเด็นนี้มีไหมเขาบอกไม่เคยมีเขาพูดแบบนั้นแหละเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบริษัทเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดำเนินการทางกฎหมายกับกับคนที่พูดเพราะว่าเอาเอาเอกสารปลอมไปยื่นตรงไหนเขาไม่มีแต่มันมีเอกสารหนึ่งที่ที่ที่เขาพูดบอกว่าเป็นตั๋ว บี แอล ปลอมของคุณกรมศุลกากร ผมก็ได้ดูเอกสาร ศุลกากรเขาก็แจ้งมาเขาได้ตรวจสอบบริษัทนี้แล้วว่าไม่พบการกระทำผิดกฎหมาย แล้วก็เขาอ้างว่าว่าว่าบริษัทนี้ฟ้องร้องกันผมรู้ฟ้องร้องหลังจากคุณไปไปทำให้เขาเสียหายแล้วเขาเจ๊งแล้วไงมันก็มีการฟ้องร้องกันแน่นอน ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนหน้าถึงวันที่ยี่สิบห้าเมษายนหกสิบเนี่ยก่อนเขาจะจะจะเจ๊งเนี่ยเขาไม่ได้มีวี่แววว่าจะจะจะเป็นแบบนั้นเลยผู้ถือหุ้นเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้เอะใจว่าหุ้นเขาจะตกหรือหุ้นจะกลายเป็นศูนย์เลย กรุงไทยเองก็ยังยังไปเซ็นสัญญากับบริษัทนี้จะเอาหุ้นเขาไปขายอีก ห้าพัน ล้านอ่ะ แต่สิบสี่วันหลังจากที่เซ็นสัญญาจะเอาไปขายเกิดอะไรขึ้นไปตัดวงเงินเขากระทันหัน ลักษณะนี้ผมถือว่าเป็นการกลั่นแกล้ง ใช้อำนาจหน้าที่กลั่นแกล้งเขาไม่มีเหตุผลอะไรที่ไปตัดหุ้นเขาผมเชิญทางกรุงไทยมาให้มาชี้แจงก็ไม่มา นะครับ อ้างว่าประชุมจันทร์อังคารพุธผมบอกไม่เป็นไรเนี่ยเอาเอาศุกร์เสาร์ก็ได้หรือคุณพร้อมวันไหนมาเลย ผมพร้อม แต่เขาก็ไม่มาเอกสารก็ไม่ให้อ้างว่าตัวเองไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ และแบบนี้แล้วจะให้ผมทำอย่างไร นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็เราก็อภิปรายตามเอกสารไปเพราะเราวิเคราะห์เอกสารแล้วมันเป็นความจริงตามนั้น ไม่ได้บิดเบือนอะไรและก็ไม่ได้ไปเติมข่าวเติมอะไรเติมเอกสารก็ไม่มี หลังจากนี้เนี่ย ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ท่านพลเอกประยุทธ์รู้แล้วนะ ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้รู้แล้วนะว่ามีการกระทำผิดเช่นนี้ ก็ดำเนินการซะ คือที่ผมขอสองข้อก็คือหนึ่ง ก็ดำเนินการบุคคลที่มันอยู่ในตำแหน่งที่ผิดกฎหมาย ปลดออกก็ได้เป็นอำนาจคุณอยู่แล้ว แล้วก็ที่จริงนี่อดีตรัฐมนตรีอุตมะเขาเซ็นปลดออกตั้งนานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ยี่สิบสามมิถุนาเนี่ยว่า คุณไกรฤทธิ์เนี่ยต้องพ้นตำแหน่งหกพฤศจิกาเขาก็เซ็นไว้แล้ว และใครเอาเอาอะไรไปหักล้างคำสั่งนี้ได้คำสั่งนั้นมันชอบด้วยกฎหมายนะ ถูกไหมครับ แล้วก็ตอนนี้ผมรู้ว่าประธานบอร์ดกรุงไทยเนี่ยเป็นปลัดกระทรวงการคลัง โดยตำแหน่ง ฉะนั้นตอนนี้ประธานบอร์ดกรุงไทยปลัดกระทรวงการคลังก็ทราบแล้วทราบในวันอภิปรายทราบวันนี้อีกทีถ้ายังไม่ดำเนินการอะไรท่านก็ต้องรับผิดชอบทางกฎหมายเอง และคุณไกรฤทธิ์ที่อยู่ต่อนั่งเซ็นอะไรทุกวันเซ็นทุกครั้งหนึ่งก็ผิดครั้งหนึ่งเซ็นทุกครั้งหนึ่งก็ผิดครั้งหนึ่งเป็นต้นว่าสมมติว่าผู้ว่าราชการเนี่ยเอ่อหกสิบปีแล้วพ้นเกษียณอายุแล้วก็ยังเซ็นงานต่อได้เหรอ บ้านเมืองจะทำยังไงความรับผิดชอบมียังไงแล้วก็แล้วจะเอาอะไรมารองรับในการที่คุณเซ็นลงไป นะครับ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยยิ่งช้ามันยิ่งพัวพันคนผิดไปหมด นะครับไอ้ความเห็นของกฤษฎีกาผมก็ไม่ได้โทษเขานะความเห็นกฤษฎีกาเนี่ยเขาก็ให้ความเห็นไปที่ธนาคาร ชาติแบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยแต่ทำไมกรุงไทยหยิบไปใช้อ่ะเขาไม่ได้ตอบกรุงไทยหน่อยกรุงไทยหยิบไปใช้ แจ้งไปกลตว่ากรุงไทยไม่ใช่รัฐวิสาหกิจและกลตก็ไม่ตรวจสอบกลตก็เอาไปใช้ต่ออีกกลตก็ต้องรับผิดชอบ ทุกอย่างมันเป็นเอกสารทั้งนั้น ต้องรับผิดชอบที่คุณทำไปใช้อ่ะ ใช่ไหมครับแต่ว่าทางทาง กฤษฎีกาเขาก็อาจจะไม่ได้มีเจตนานั้นเขาเพียงแต่พูดเรื่องว่า รายละเอียดผมก็ไม่ชัดเจนเขาพูดเรื่องอะไรแต่ว่าสุดท้ายเมื่อวานเนี่ยที่ปรึกษาท่านพลเอกประยุทธ์ก็ออกมาให้ข่าวว่าท่านพลเอกประยุทธ์ยอมรับว่ากรุงไทยเป็นรัฐวิสาหกิจ ในเมื่อกรุงไทยเป็นรัฐวิสาหกิจก็ต้องเข้าพรบ พนักงานรัฐวิสาหกิจก็คือหกสิบห้าปีบริบูรณ์ต้องพ้น อ่าหลังจากหกพฤศจิกาเนี่ย คุณไกรฤทธิ์ประชุมอะไรก็ได้เบี้ยเลี้ยงเบิกเบี้ยเลี้ยงเบิกค่าตอบแทนอะไรต่างๆทุกอย่างหมด แม้กระทั่งเซ็นแต่งตั้งใครหรือเซ็นอนุมัติอนุญาตใครผิดหมดแหละเพราะคุณไม่มีอำนาจ แล้วคุณจะแก้ยังไงผมไม่ทราบอันนี้อันนี้คุณก็แก้เองแล้วกันผมไม่ทราบ คุณแก้เองเลยเราไม่เกี่ยว ถ้าคุณยังอยู่ต่อก็ก็เอาเซ็นไปสิไม่เป็นไร ใช่ไหมครับในเรื่องนี้มันต้องมันต้องมีความกระจ่างตอนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังต้องออกมาชี้แจงแล้ว เพราะพลเอกประยุทธ์บอกแล้วว่าท่านก็ยอมรับว่าคุณเป็นรัฐมนตรีเป็นรัฐวิสาหกิจ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงการคลังนั่งเฉยไม่ได้วันนี้ต้องออกมาพูด ว่าจะเอายังไงเรื่องนี้หรือจะให้เขาอยู่ต่ออยู่ต่อภายใต้กฎหมายอะไรบอกมา ผมก็จะได้ไปดูว่าจริงไหมถ้าเขาอ้างว่าอยู่ต่อเป็นต่อได้เพราะอะไรเอาบอกมาสิ มันจะมีอะไรมันมันจะใหญ่กว่ากฎหมายล่ะ ในส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยซึ่งเป็นผู้เสียหายเป็นประชาชนเนี่ยเขาไปซื้อหุ้นโดยโดยโดย โดยเขาไม่คิดอยู่ๆมันก็เจ๊งอ่ะ และบางคนเนี่ยสิ้นเนื้อประดาตัวและหมดตังค์ และกี่ครอบครัวละโดนพวกนี้ นะครับคนเป็นหมื่นๆนะครับไปถือหุ้นบริษัทนี้ซื้อหุ้นบริษัทนี้ แต่ญาติพี่น้องลูกเต้าเขาล่ะ เสียหายไหมล่ะ บางคนบางคนโดนไปสามสิบล้านบางคนยี่สิบล้านบางคนห้าล้านสิบล้านแล้วแต่ใครซื้อมากซื้อน้อย ผมก็บอกว่าท่านพลเอกประยุทธ์ถ้าเห็นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เป็น ที่ปรึกษาของท่านไปทำแบบนี้ ลองพิจารณาดู ถ้ามันเป็นตามที่ผมอภิปรายท่านก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อเจรจากับผู้เสียหายคือประชาชนซะ เยียวยาเขาซะใช่ไหมครับ แต่จะเยียวยาตกลงกันยังไงผมไม่รู้แล้วแต่อันนี้คือข้อแนะนำใช่ไหมครับผมเองก็ประชุมประธานอนุกรรมาธิการรัฐวิสาหกิจนี้ผมก็ให้ออกหนังสือไปถึงปลัดกระทรวง ถึงรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง แล้วก็ ถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ว่าจะพิจารณายังไงแจ้ง เราด้วย